หนังสือเชื่อหรือไม่ของสุนิรินทร์ จิระไตรภพ ให้เสียงอ่านโดยสาระธรรม วิญญาณที่เมืองศรีเทพ ตอน เห็นนิมิตกรรมในอดีตชาติ ดังนั้นดิฉันจึงโทรไปหาอาจารย์พร พร้อมกับแนะนำตัวเองว่าเป็นเพื่อนคุณวา เนื่องจากคุณวากับอาจารย์พรสนิทกันมาก ไปมาหาสู่กันเป็นประจำ เมื่ออ้างชื่อคุณวาไปแล้ว ก็ทำให้เกิดความไว้วางใจกันมากขึ้น รู้สึกว่าอาจารย์ท่านเป็นผู้ใหญ่ที่มีจิตเมตตาปราณี สมกับเป็นนักปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริง ท่านคุยกับดิฉันอย่างเปิดเผยและเป็นกันเอง แม้จะไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่ก็รู้สึกเหมือนคุ้นเคยกันมานานทีเดียว เราคุยกันอย่างถูกคอ ขณะที่พูดกันทางโทรศัพท์อยู่นั้น ดิฉันเห็นในนิมิตว่า บ้านอาจารย์พรมีวัตถุมงคลเยอะแยะ เป็นกล่องๆวางอยู่ จึงถามออกไปว่า อาจารย์มีพระเยอะจัง ได้มาจากไหนเหรอคะ เห็นมีนางพญางิ้วดำอยู่องค์หนึ่งด้วย ในบรรดาที่มีอยู่ทั้งหมด ขอได้ไหมคะ อาจารย์พรพูดปฏิเสธมาตามสายว่า ตอนกรุศรีเทพแตก ผมก็ได้พระเครื่องมานับร้อยองค์ทีเดียว เป็นพระผงเนื้อว่านแบบศิลปะทวารวดีล้วนๆและก็ได้แจกจ่ายให้กับคนที่ชอบพอกันไปคนละองค์สององค์ จนเวลานี้เหลืออยู่ไม่ถึงสามสิบองค์แล้ว ตั้งใจว่าจะเก็บไว้เอง ใครมาขอไม่ให้แล้ว ส่วนนางพญางิ้วดำนั้น ขอยืนยันว่าไม่เคยมีเลย ถ้ามีผมต้องเห็นสิ นี่หยิบเข้าหยิบออกอยู่ตลอด ยังไงก็ไม่มีแน่นอน อาจารย์พรพูดอย่างมั่นใจ มีสิคะก็เห็นอยู่นี่ไง องค์สีดำๆซึ่งรวมกันอยู่ในกล่องเก็บพระนั่นแหละ ไม่เชื่อลองไปเอามาดูสิคะ จะได้พิสูจน์กันเดี๋ยวนี้เลยว่าจริงไหม ดิฉันพูดยืนยันกลับไป อาจารย์จึงขอตัวไปหยิบกล่องพระและให้ดิฉันถือสายรอสักครู่หนึ่ง ตลอดเวลาดิฉันได้ยินความเคลื่อนไหวของอาจารย์พร ขณะกำลังค้นหาพระนางพญางิ้วดำ ตามที่ดิฉันบอก เพราะอาจารย์เองก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง เอาอะไรมาพูด เรื่องนี้ดูออกจะท้าทายกันไปหน่อยแล้วละมัง เออ จริงด้วย มีนางพญางิ้วดำอยู่องค์หนึ่งจริงๆ เอ๊ะ ทำไมก่อนหน้านี้ผมจึงไม่เห็นล่ะ ทั้งๆที่กรุพระทั้งหมดจากกรุศรีเทพก็อยู่ในนี้แหละ เสียงอาจารย์พรพูดมาในสายด้วยน้ำเสียงที่บ่งบอกถึงความรู้สึกแปลกประหลาดใจมากกับเรื่องนี้ นี่ถ้าไม่ใช่เพราะดิฉันพูดขึ้นมา ป่านนี้ก็ยังไม่รู้เลย อาจารย์พรบอกว่า ถ้าคุณอยากได้ผมจะให้ แต่ต้องมาเอาเองที่บ้านนะ ให้คุณวาช่วยพามาก็ได้ เงียบไปสักพักหนึ่งเหมือนกำลังคิดอะไรอยู่ ได้ยินเสียงอาจารย์พรพูดขึ้นว่า พระทั้งหมดนี้คุณเป็นคนสร้างนี่ เป็นพระของคุณเอง มิน่าล่ะ ถึงได้มาเกี่ยวข้องกันอย่างนี้นี่เอง เนื่องจากในอดีตชาติเมื่อพันปีมาแล้ว คุณเคยเป็นกษัตริย์นักรบแห่งเมืองศรีเทพ แล้วก็ได้สร้างพระพุทธรูป และพระผงเนื้อว่านจำนวนมากมายเก็บไว้ในกรุนี้ หลังจากนั้นไม่กี่วันดิฉันก็ได้ไปเอาพระนางพญางิ้วดำที่บ้านอาจารย์พร และยังได้พระผงเนื้อว่านแบบศิลปะทวารวดีมาด้วยอีกสององค์ งดงามมาก ต่อมามีคนเห็นและอยากได้ก็เลยให้ไป จำไม่ได้แล้วว่าให้ใครไปบ้าง แต่ครั้งหลังสุดได้พาคุณจิรนันท์เสวตนันท์กับคุณอรชรทุมมากร ไปขอรับพระผงเนื้อว่านกรุศรีเทพ จากอาจารย์พรอีกคนละองค์จนได้ ท่านใจดี เห็นพวกเราตั้งใจมาขอถึงบ้าน แม้เวลานั้นจะเหลืออยู่แค่สิบกว่าองค์ ก็ยังอุตส่าห์ให้มา เพราะเห็นว่าอยากได้ไว้บูชา และเป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่งในปัจจุบันมีอยู่ครั้งหนึ่งราวปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อาจารย์พรได้เล่าให้ดิฉันฟังว่าท่านขับรถจะไปเพชรบูรณ์ พอรถแล่นมาถึงทางสามแยกอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพในสมัยนั้น ท่านก็เอ่ยขึ้นกับคนที่นั่งคู่มากับท่านว่า นี่ไงเมืองศรีเทพของคุณรินเขาละ ก็พระจากกรุศรีเทพทั้งหมดที่ผมได้มาไงล่ะ แค่นั้นแหละคุณเอ้ย จู่ๆสายพานรถดันขาดผึ่งขึ้นมาทันทีเลย ทำให้ต้องเสียเวลาเดินทางออกไปอีก นานนับชั่วโมงทีเดียว เพราะมัวแต่วิ่งหาซื้อสายพานเส้นใหม่อยู่นาน กว่าจะเจอร้านขาย ต่างจังหวัดก็ทราบกันอยู่ ไม่ใช่กรุงเทพ นี่จะได้สะดวกซื้อ อาจารย์พรยังเล่าอย่างอารมณ์ดีว่า ไม่น่าไปทักเลยเรา ดิฉันเองก็พลอยอดขำไปด้วยไม่ได้ อีกครั้งหนึ่งดิฉันกับพี่ลานและเพื่อนอีกหลายคนได้มีโอกาสไปทำบุญที่วัดเขาตาแบง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี จู่ๆเจ้าอาวาสท่านก็เล่าขึ้นมาว่า มีคนแอบลักลอบเข้าไปขโมยพระพุทธรูปโบราณจากกรุเมืองศรีเทพ ตอนที่กรุแตกใหม่ๆ ทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองยังไม่รู้ จึงไม่มีใครหรือผู้ที่รับผิดชอบในเรื่องนี้เข้าไปควบคุมดูแล ปล่อยให้ชาวบ้านเข้าไปขนจนเกือบหมดถึงได้รู้ ผู้ที่ไปเอาพระพุทธรูปมาครอบครองก็ดี หรือหวังจะลักลอบส่งไปขายยังต่างประเทศก็ดี บุคคลเหล่านั้นเท่าที่ทราบมา ล้วนมีอันเป็นไปหมด บางคนเกิดอาการคลุ้มคลั่ง เสียสติ พูดจาไม่รู้เรื่อง ร้องเอะอะโวยวายเหมือนถูกผีหลอก ครอบครัวเดือดร้อนโดยไม่รู้สาเหตุ นี่ก็อีกรายหนึ่ง อาการโคม่า ตอนนี้ยังนอนอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ทางญาติพี่น้องได้มาขอร้อง ให้อาตมาไปช่วยโปรดด้วยเถิด ไม่งั้นมีหวังบ้าตาย อาตมาก็เลยต้องไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล และบอกให้เขาเอาพระพุทธรูปองค์นั้นกลับไปคืนยังที่เดิมโดยเร็วที่สุด จากนั้นอาการของเขาค่อยดีขึ้นโดยลำดับ เท่าที่ทราบมายังมีอีกหลายคนโดนกันทั่วหน้า ของพรรคนี้เล่นได้ที่ไหน ไม่ใช่ของของเรา ไปเอาของของเขามาได้ยังไง เขาก็ตามมาทวงจนถึงที่น่ะสิ นี่ก็เป็นสิ่งยืนยันให้เห็นได้ว่าทั้งสองเรื่องนี้ มีความเกี่ยวพันกับกรุแตกที่เมืองศรีเทพจริง ทีนี้วกกลับมาที่คณะกฐินกำลังเดินเที่ยวชมโบราณสถานกันต่อ หลังจากที่ดิฉันได้เล่าเรื่องกรุแตกไปแล้ว พวกเราก็เดินไปรอบๆสถูป จนมาถึงหน้าธรรมจักรหินโบราณอายุนับพันปี จึงอยู่ด้านหน้าทางบันไดขึ้นสถูป หรือเจดีย์ใหญ่ของโบราณสถานเขาคลังใน ซึ่งยอดสูงส่วนบนพังครืนลงมานั้น คือกรุแตกที่ดิฉันกล่าวถึงนั่นเอง มีสุภาพสตรีไฮโซท่านหนึ่ง ถือว่าเป็นผู้อาวุโสสุดในที่นั้น ได้บอกให้ทุกท่านที่มากับคณะทอดกฐิน พร้อมใจกันนั่งสวดอิติปิโส เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณที่นี้ ต่อจากนั้นก็เป็นการถ่ายภาพหมู่ร่วมกันตรงหน้าธรรมจักรหินโบราณ ไว้เป็นที่ระลึก วันนั้นดิฉันแต่งกายด้วยชุดขาวล้วนเพียงผู้เดียว จึงดูสะดุดตากว่าใครทั้งหมด สตรีไฮโซท่านนั้น ดิฉันขอใช้นามว่าคุณนาเพื่อง่ายต่อการจดจำ เนื่องจากเป็นผู้มีชื่อเสียง มีเกียรติเป็นที่เคารพนับหน้าถือตาของผู้คนในสังคม โดยเฉพาะลูกศิษย์ลูกหาที่มีอยู่มากมายในฐานะเป็นร่างทรงขององค์เทพต่างๆ เปิดตำหนักหลังใหญ่ไว้ต้อนรับผู้มาเยือนอย่างเอิกกระเริก แต่สตรีไฮโซท่านนี้ก็ปฏิเสธว่าท่านไม่ใช่ร่างทรงอย่างที่คนเข้าใจกัน ท่านบอกว่าท่านเป็นเพียงผู้มีญาณวิเศษอย่างรู้ได้ โดยผ่านญาณพระพุทธเจ้าเท่านั้น เรื่องนี้ดิฉันไม่มีความเห็น ไม่ขอวิจารณ์ เพราะโดยส่วนตัวแล้วไม่มีความสนิทสนมกับท่านแต่อย่างใด แต่ที่ต้องกล่าวถึงไว้ก่อนตรงนี้ ก็เนื่องจากเรื่องที่ดิฉันจะเล่าต่อไป มีสตรีท่านนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ในฐานะผู้ล่วงรู้อดีตชาติของดิฉันในชาติหนึ่ง เกี่ยวกับเมืองศรีเทพแห่งนี้ ซึ่งดิฉันจะพูดถึงในภายหลัง เหตุการณ์โดยทั่วไปยังปกติดี ไม่มีลางบอกเหตุว่าจะเกิดเรื่องแปลกมหัศจรรย์ใจอะไร พอกลุ่มเราเดินมาตรงหน้าปรางสองพี่น้องเท่านั้น พลันดิฉันก็เห็นนิมิตกรรมในอดีตชาติ ภาพนั้นปรากฏขึ้นมาในบัดดล ให้เห็นกรรมที่ดิฉันได้กระทำไว้อย่างโหดเหี้ยม ทารุณ ไม่อยากเชื่อเลยว่านั่นเป็นดิฉัน ถ้าดูจากชาติปัจจุบันนี้แล้ว ดิฉันจะเป็นผู้ประกอบแต่ความดี ละเว้นความชั่ว ถือศีลห้ามั่นคง มีพรหมวิหารสี่มาโดยตลอด เป็นผู้หนึ่งที่มีความเข้มแข็งในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง นิมิตที่ปรากฏทำให้ดิฉันได้รับความสะเทือนใจอย่างหนัก รู้สึกเศร้าโศกเสียใจ ระคนหดหู่รันทด สลดใจเหลือเกิน รับไม่ได้จริงๆ ดิฉันนั่งคุกเข่าก้มหน้า มองพื้นพลางร้องไห้สะอึกสะอื้นอย่างไม่อายใครเลย ร้องไห้ราวกับทำนบน้ำตาพังทลาย ขอบคุณที่เข้ามาฟังช่องสาระธรรม เชิญฟังต่อไปได้เลยจ้ะ หลายคนในที่นั้นคงพากันงุนงงไปตามๆกัน พลางอดคิดสงสัยในใจไม่ได้ว่า อะไรหว่า ตะกี้นี้ยังเห็นเดินพูดไม่หยุดอยู่เลย นี่มานั่งฟูมฟายเสียแล้ว แต่ทุกคนก็มีมารยาทดีเรียบร้อย ไม่แสดงอากัปกิริยา หรือพูดจาอะไรที่ไม่เหมาะสมออกมา หรือไม่ก็คงจะตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จึงได้แต่นิ่งเงียบกันไปหมด ดิฉันได้ยินเสียงคุณนาพูดปลอบใจอยู่ข้างๆว่า ร้องไปเถิดร้องเสียให้พอ ไม่ต้องกลั้นเอาไว้ ปล่อยออกมาให้หมด ให้สมกับที่เราได้ทำกับพวกเขาไว้ จะได้รู้ว่าตัวเองในชาติที่แล้วโหดเหี้ยมแค่ไหน วิญญาณเหล่านั้นต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสเพียงใดเพื่อรอวันนี้ รอคอยมาแสนยาวนาน ให้คุณซึ่งเป็นเจ้านายเจ้าชีวิต มาปลดปล่อยพวกเขาให้เป็นอิสระ พ้นจากการจองจำ จะได้ไปผุดไปเกิดเสียที มีอะไรล่วงเกินกันไว้ติดค้างกันอยู่ จะได้ขออโหสิกรรมให้แก่กันและกันเสีย จะได้จบสิ้นกันไป คุณนาพูดเหมือนกับว่ารู้เรื่องราวของดิฉันมาก่อนหน้านี้เป็นอย่างดี และคงอยากจะพิสูจน์อะไรบางอย่างเช่นกัน แต่รอเหตุปัจจัยมาสนับสนุนเท่านั้น อันนี้เป็นเจโตรู้วาระจิต ผู้อื่นได้เป็นปัจจตัง ส่วนนิมิตนี้ดิฉันยังไม่เคยเล่าให้ใครฟัง แม้แต่เพื่อนสนิทรักใคร่กันมากก็ยังไม่รู้ มิใช่ว่าจะปิดบังหรืออายที่จะพูดถึง เพียงแต่คิดว่าเล่าไปก็เท่านั้น รู้แล้วได้อะไร ถ้าฟังแล้วได้ข้อคิดเป็นธรรมะ มีความเชื่อในกฎแห่งกรรม และการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสาร ก็นับว่าเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังมากทีเดียว หากได้ใช้สติปัญญาพิจารณาตามเหตุผลที่ว่านี้ ก็จะขอเล่าเท่าที่ระลึกได้ ชาติหนึ่งดิฉันเกิดเป็นกษัตริย์ผู้น้อง ปกครองอาณาจักรศรีเทพ ส่วนหนึ่งนับเป็นเมืองน้อง ในราวพุทธศตวรรษที่สิบห้า หรือประมาณ หนึ่งพัน ปีมาแล้ว กษัตริย์ผู้น้องนี้มีนิสัยฝักใฝ่ในการศึกสงครามมาก ชอบการสู้รบ มีจิตใจห้าวหาญชาญฉลาด เป็นคนเข้มแข็งและเด็ดขาดมาก หวังจะแผ่อาณาจักรให้ยิ่งใหญ่ ให้เป็นที่เกรงขามของบรรดากษัตริย์เมืองอื่นๆ จนมาสวามิภักดิ์ขึ้นต่อเมืองศรีเทพ เวลานั้นพระมหากัสสปะได้เสด็จมาในอากาศ และได้เสด็จมาประทับที่เมืองศรีเทพของกษัตริย์ผู้น้อง ทำให้กษัตริย์ผู้น้องเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า จึงขอเป็นพุทธมามกะ นับถือศาสนาพุทธ และได้สร้างสิ่งที่เป็นศาสนสถาน รวมทั้งพระพุทธรูปขึ้นมากมาย และให้พลเมืองทั้งหมดนับถือศาสนาพุทธ มีการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นการใหญ่ เนื่องจากฝักใฝ่แต่เรื่องการรบอยู่ตลอดเวลา จึงไม่ได้สนใจในอิสตรีเท่าใดนัก ลืมเรื่องการมีมเหสีไปเลย ทั้งๆที่เป็นกษัตริย์หนุ่มรูปงาม ร่างกายสูงใหญ่ สง่าผ่าเผย ผู้ใดกระทำผิดจะมีโทษทัณฑ์หนักมาก ตัดหัวสถานเดียว หรือไม่ก็จองจำโดยเครื่องพันธนาการ โซ่ตรวนอยู่ในห้องมืด ให้อดข้าวอดน้ำ หรือเฆี่ยนตีโบยด้วยแส้ผูกติดกับขื่อคาเป็นต้น จนเป็นที่หวาดกลัวของเหล่าขุนนางอำมาตย์ และบรรดาข้าราชสำนักนางในทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นทหารไพร่พลไปจนถึงพลเมืองไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ ถูกลงอาญากันทั่วหน้าไม่มีอภิสิทธิชน ผู้ที่จะรอดได้คือผู้ที่ไม่เคยทำผิดนั่นเอง ส่วนเมืองกษัตริย์ผู้พี่ซึ่งอยู่ไม่ไกลนัก สามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้ตลอดเวลา เพราะอยู่ในอาณาจักรเดียวกัน กษัตริย์ผู้พี่นี้มีนิสัยสุภาพอ่อนโยน รักสันติจนดูเหมือนอ่อนแอ เพราะไม่ชอบการสู้รบฆ่าฟันกัน จึงประสงค์จะมีสัมพันธไมตรีกับกษัตริย์เมืองอื่นๆ เพื่อป้องกันการรุกรานจากข้าศึก กษัตริย์ผู้พี่มีมเหสีสององค์ คือมเหสีฝ่ายขวา กับมเหสีฝ่ายซ้าย มเหสีฝ่ายขวานั้นเป็นสตรีผู้เลอโฉมงดงาม มีความอ่อนหวานชดช้อย เปี่ยมไปด้วยความเมตตาปราณี เป็นที่รักใคร่เสน่หาของกษัตริย์ผู้พี่และคนทั่วไป สำหรับมเหสีฝ่ายซ้ายนั้นเอาแต่นั่งแต่งตัวทั้งวัน เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานมักใหญ่ใฝ่สูง เจ้าเล่ห์เพทุบาย ชอบใช้เงินซื้อคนเป็นพรรคพวก และชอบติดสินบาทค่าสินบนผู้คน ให้หันมาสนับสนุนตน มีนิสัยสุรุ่ยสุร่ายฟุ้งเฟ้อ ใช้ทรัพย์สมบัติในพระคลังแบบล้างผลาญ ออดอ้อนเอาอกเอาใจสารพัด หวังจะให้กษัตริย์ผู้พี่ลุ่มหลงตนแต่เพียงผู้เดียว เมื่อเห็นว่าไม่ได้ผล ก็หันไปพึ่งไสยศาสตร์ พ่อมดหมอผีทำเสน่ยาแฝดแทน เมืองกษัตริย์ผู้พี่นับถือฮินดู และให้พลเมืองนับถือศาสนาฮินดู ลัทธิสายวานิกาย กษัตริย์ผู้พี่เอาแต่ฝักใฝ่ศึกษาคัมภีร์พระเวท และเอาแต่บูชาเทพทั้งวัน สร้างสิ่งที่เป็นศาสนสถานฮินดูขึ้นมากมาย ผสมผสานกับศิลปะเขมรโบราณ ความรู้แก่อำนาจของกษัตริย์ผู้น้อง อยากจะรวมเมืองพี่กับเมืองน้องเข้าด้วยกันเป็นเมืองเดียว จึงยกกองทัพเข้าตีเมืองพี่ และฆ่าพี่ชายของตนเองอย่างเลือดเย็น จับมเหสีฝ่ายซ้ายไปจองจำ แบบขังลืมจนตายไปเองในที่สุด ส่วนมเหสีฝ่ายขวาก็ได้เลี้ยงดูให้อยู่อย่างสุขสบาย สมฐานะไปตลอดชีวิต ด้วยความต้องการที่จะเป็นกษัตริย์นักรบผู้ยิ่งใหญ่ จึงคิดวางแผนจะยกทัพไปตีเมืองเขมรัตนคร โดยจะใช้เส้นทางเดินทัพไปทางทิศตะวันตก ด้านหมู่บ้านวังขาม ไปสู่เมืองชัยบาดาลเป็นด่านแรกก่อน การกระทำอันโหดเหี้ยมบ้าอำนาจของกษัตริย์ผู้น้องที่ฆ่ากษัตริย์ผู้พี่ ซึ่งเป็นพี่น้องสายโลหิตเดียวกันได้อย่างลงคอ นอกจากนี้ยังประหารชีวิตผู้คนที่เห็นว่ากระทำผิดอีกมากมายอย่างไร้มนุษยธรรม เป็นที่โจษจันกันไปทั่วบ้านทั่วเมือง ทำให้สภาพบ้านเมืองตกอยู่ในสภาวะแห่งความกลัว ข้าราชสำนัก มุกอมาตย์ก็ดี ไพร่ฟ้าพลเมือง ต่างระส่ำระสายไม่รู้ชะตาชีวิตตัวเอง ว่าวันไหนหัวจะหลุดจากบ่าเมื่อไหร่ เป็นธรรมดาของมนุษย์ ดังคำพังเพยว่า คนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อ ย่อมมีทั้งคนที่รักและเกลียดชัง บางคนทั้งรักและกลัว บางคนทั้งกลัวและชัง ส่วนคนที่ชังเมื่อทำอะไรไม่ได้ ก็ได้แต่สาปแช่งด้วยความโกรธแค้นว่า ขอให้กษัตริย์ผู้โดดเดี่ยวไม่มีคนรัก ปราศจากคนรอบข้าง ปรารถนาสิ่งใดขอให้รอคอยชั่วชีวิต ตลอดไปทั้งชาตินี้และชาติหน้า คำสาปแช่งนี้มีผลหลังจากกษัตริย์ผู้น้องได้ยึดครองแว่นแคว้นต่างๆไว้ภายใต้การปกครองของพระองค์ จนพระเกียรติเกรียงไกร แต่หารู้ไม่ว่า นับแต่บัดนั้นมา ทรงเป็นกษัตริย์เหนือบัลลังก์อันแสนจะโดดเดี่ยว มีแต่ความรู้สึกขมขื่น ปวดร้าว และเศร้าหมอง อยู่ตามลำพังพระองค์เดียว อย่างเดียวดายตลอดพระชนชีพ คุณนาบอกให้ดิฉันกล่าวคำขอขมาลาโทษ และขออโหสิกรรมต่อกัน เสร็จแล้วจะได้ปลดปล่อยวิญญาณทั้งหลาย ซึ่งเวลานี้ได้มาอยู่ตรงหน้านี้แล้ว ให้เป็นอิสระ จะได้ไปผุดไปเกิดกันเสียทีท่านสามารถกดรับฟังเรื่องราวทั้งหมดของหนังสือชุดนี้ได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องสาระธรรม ขอบคุณมากค่ะ